สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างครับผม วันนี้เรากลับมาพบกันในช่วงของ เทศกาลก่อน ออกพรรษานะครับ ก่อนออกพรรษานะครับ ซึ่งทุกปีเนี่ยทางสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่าง ก็จะเตรียมนะครับ เตรียมบ่มกล้วยนะครับ ก็คือวางแผนปลูกกล้วยไว้ตั้งแต่ เมื่อ แปดเก้า เดือนที่แล้วนะครับ ก็กะว่าให้มันออกมาทันช่วงเทศกาลนะครับ ออกพรรษา นะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ย เทศกาลออกพรรษาเนี่ยมันเลยจากวัน พ่อหลวงของเรานะครับ คือวัน นวมินทร์นะครับ มหาราชานะครับ ซึ่งเป็นวันครบรอบ การสวรรคตของท่านนะครับ ซึ่งวันที่ สิบสาม เพิ่งผ่านมาเมื่อวานเมื่อวันก่อนนะครับ ก็ นะครับวันนี้เราก็ เตรียมนะครับ เตรียมเตรียมบ่มกล้วยนะครับ จะเตรียมบ่มกล้วยเอาไว้ในช่วง ที่จะถึงนี้ก็คือช่วงเทศกาลออกพรรษา ซึ่งเราก็จะตักบาตรทำบุญกันนะครับ ด้วย กล้วยกล้วยสุก กล้วยหอม กล้วยไข่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราเตรียมกล้วยเล็บมือนางเอาไว้นะครับ ทำบุญด้วยกล้วยก็จะส่งผลทำให้กิจการ ค้าของเรามัน มีความง่ายนะครับ มีความเจริญงอกงามนะครับ สุกเหลืองเหมือนสีทอง ก็จะเป็นสีมงคลนะครับ จะเป็นสีมงคล แต่ปีนี้เนี่ย โชคร้ายนิดนึงนะครับสำหรับ สวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างก็คือ จริงๆเตรียมกล้วยไข่ไว้ด้วยพอสมควรนะครับ เตรียมกล้วยไข่ไว้ได้ประมาณสัก ห้าหก เครือนะครับ ก็ พลาดพลั้งนะครับ โดน ขโมยนะครับ โดนเพลี้ยกระสอบเข้ามาเล่นงานนะครับ เข้ามาเล่นงานตอนที่เรานะครับ ตอนมืดนะครับ ตอนดึก นะครับ ก็เข้ามานะครับ เข้ามาตัดกล้วยของเรา ซึ่งกล้วยของเรา กล้วยไข่ของผมก็แก่นะครับ กล้วยน้ำว้าของเอ่อกล้วย เล็บมือนางของผมก็แก่ ก็โดนไปสองรอบนะครับ โดนไปสองรอบ เว้นไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็โดนไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีสุก เหลืองพอเอ่อเอ่อสุก แต่ว่าไม่ถึงกับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ถึงกับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งกล้วยไข่ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ากล้วยเล็บมือนาง หรือว่ากล้วยชนิดไหนก็แล้วแต่เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แก่สิบ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถที่จะ เอามาบ่มนะครับ เพื่อนะครับบ่มด้วยใบขี้เหล็กนะครับ บ่ม บ่มด้วยใบขี้เหล็กก็สามารถทำให้มันเหลืองสุกหอมหวาน พอดีนะครับ สุกว่าเหลืองหอมหวานพอดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาครับ สามารถที่จะบ่มได้นะครับ บ่มได้สึก สุกเหลืองนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กล้วยมีราคาแพงนะครับ พอกล้วยมีราคาแพงปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวของ คนที่มันเห็นแก่ตัวครับ มันก็ ใช้ช่วงฉกฉวยโอกาสตรงนี้ครับ เข้ามาขโมยกล้วยของเรานะครับ มาขโมยกล้วยของเรา หวีข้างๆ ส่วนข้างๆผมก็โดนไปเหมือนกันนะครับ แต่ของแกปลูกไว้ แบบไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย แกไม่มีเวลามาดูแลนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า แกก็โดนไปสองสามเครือนะครับ ส่วนของผมเนี่ยโดนกล้วยเล็บมือนางไป สี่ห้า เครือนะครับ แล้วก็ไอตัวของ อที่สำคัญก็คือเราเตรียมกล้วยไข่เอาไว้สำหรับออกพรรษานะครับ โดนไปอีกนะครับ ผมผมปลูกไว้สี่กอ แล้วกอหนึ่งมันออกประมาณสองเครือ พอดีเป๊ะเลย พอดีช่วงเทศกาลออกพรรษาพอดี ก็ โดนแก ตัดเอาไปนะครับ โดนแกตัดเอาไป ช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับ โดนไปอีกสองอัน ทีนี้ก็ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการทำบุญไปนะครับ เพราะว่าไม่รู้ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ช่วงหลังๆนี่ก็ เอาโคมไฟโซลาร์เซลล์ไปติด แล้วก็เอากล้องไปติดนะครับ แล้วก็ทำรั้วนะครับ แค่ป้องกัน ให้มัน ขโมยยากหน่อย พวกเพลี้ยกระสอบพวกนี้ครับ มันมันเก่งครับ มันเก่ง มันเก่ง ก็ไม่เป็นไรครับ ฝากเตือนภัยพวกเพื่อนๆเกษตรไปด้วยนะครับ คือพวกนี้เนี่ยถ้าเจอช่วยกัน ช่วยกัน แนะนำเขาด้วยนะครับว่า เราไม่ควรจะฉกฉวยนะครับ คือเกษตรกรเนี่ยก็ปลูกเอาไว้ เจ็ดแปด เดือนนะครับ อย่างถ้ากล้วยเล็บมือนางเนี่ยอย่างน้อยก็ แปดเก้า เดือนนะครับ ถึงจะได้กินผลนะครับ ได้กินผล นะครับ มันก็เราอุตส่าห์ทนุถนอมประคบประหงมนะครับ รดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ รดน้ำพรวนดินนะครับ ก็มาเล่นเอาง่ายๆเลย ก็คือมากลางค่ำกลางคืนก็มาตัดไปเลยนะครับ ก็ มันก็ ง่ายดีสำหรับเขานะครับ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบเนาะจากสังคมนะครับ ถ้า นะครับ ถ้าเรา นะครับ ถ้าเราผ่านไปผ่านมานะครับ ถ้าใครเจอนะครับกลางค่ำกลางคืนนะครับ ก็ ช่วยแจ้งเราด้วยแล้วกันนะครับนะครับของผมเนี่ยสวนสวนสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ ไปนายช่างเนี่ยอยู่ที่ ตำบลหนองโพนะครับที่มีล้วงเลี้ยงโคนมโคนมนมสดหนองโพครับถ้าใครเจอนะครับว่ามีคนนะครับมีคนเอากล้วยไข่หรือว่ากล้วยเล็บมือนาง ไปไปขายนะครับช่วยช่วยแจ้งแจ้งทางสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ by นายช่างด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเพื่อจะได้เราจะได้เตรียมป้องกันเอาไว้แล้วก็ถ้าตักเตือนเขาได้ก็จะเป็นผลนะครับวันนี้ก็ เป็นสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่จะวางแผนปลูกกล้วยนะครับวางแผนปลูกกล้วยเอาไว้นะครับก็วางแผนแล้วก็นับวันเวลาไว้นะครับว่าถ้า กล้วยนะครับถ้าจะทำเป็นธุรกิจนะครับถ้าจะทำเป็นเกษตรพอเพียงนะครับ มีกินมีเก็บนะครับ ทำไว้กินเองนะครับ เหลือก็ เหลือก็จัดจำหน่ายนะครับจัดจำหน่ายนะครับถ้าจะเหลือไว้จัดจำหน่ายได้นะครับเป็น รายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามาสู่ครอบครัวก็ต้องวางแผนการปลูกกล้วยให้มันตรงกับเทศกาลของบ้านเรานะครับให้มันตรงกับเทศกาลกับบ้านเรานะครับอย่างอีก สี่ห้าวันเนี่ยก็จะจะออกพรรษานะครับนั้นชาวบ้าน ชาวพุทธส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำบุญนะครับไปทำบุญที่วัดนะครับมีเทศนามหาชาติอะไรพวกนี้ครับมีเทศมหาชาติอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เขาก็จะเอากล้วยเนี่ยไปทำบุญกันนะครับเอากล้วยไปทำบุญกันก็วันนี้ก็ฝากสาระความรู้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างนะครับมีอะไรก็แนะนำเข้ามานะครับติชมเข้ามานะครับจากผู้ติดตามของผมก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรผมก็จะช่วยตอบคอมเมนต์ต่างๆเหล่านั้นนะครับให้กับเพื่อนๆเกษตรแต่ว่าช่วงหลังๆนี้อาจจะงานในหน้าที่ประจำเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามานะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับ